สวัสดีครับสมาชิก We Coffee ทุกท่านนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกนะครับ วันนี้ผมนะครับอาจารย์ปฐมนะครับ แล้วก็อาจารย์อ้อมนะครับ เราทั้งสองนะครับมาเบิกสินค้าให้กับ สมาชิกนะครับ โดยที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสินค้านะครับที่ได้จากงาน Kick Off นะครับ Kick Off to Success นะครับที่เมื่อวานนะครับ ก็คือสมาชิกสนใจแล้วก็สมัครขึ้นตำแหน่งโกนะครับ โดยตำแหน่งโกนะครับ สั่งทั้งหมดนะครับ มีกาแฟนะครับ ยี่สิบแปด ถุงนะครับ ลดน้ำหนัก ห้า กล่อง แล้วก็ตัว V-Fiber นะครับ ห้า กล่อง อ่า V-Fiber สี่ กล่องนะครับ แล้วก็คอลลาเจน สี่ กล่องนะครับ ตำแหน่งโกนะครับ อันนี้ก็หนึ่งท่านนะครับ แล้วก็ ทีมงานจาก ภาคใต้นะครับ ก็คือ ทีมงานสั่งมานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ซึ่งเราจะแพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นกาแฟ We Coffee นะครับ ทั้งหมด สามสิบ ถุงนะครับ อยู่ในลังนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ อีกท่านหนึ่งนะครับ สั่งมา ห้า ห่อนะครับ อยู่ที่นครศรีธรรมราชเหมือนกันนะครับ ซึ่งโมบาย คุณอ้อมนะครับ We Coffee UD นะครับ พวกเราก็จะไปส่งให้กับ สมาชิกนะครับ ที่สำคัญนะครับ สามถุงนะครับ ก็ยังส่งนะครับ อันนี้เจ้าหนึ่งนะครับ สั่งมาสามถุงนะครับ ที่ดื่มกับพวกเราเป็นประจำนะครับ แล้วก็สมาชิกท่านหนึ่งก็สั่ง ห้าถุงนะครับ อันนี้คือในตัวเมืองอุดรนะครับ ซึ่ง ก็จะมาเบิกแล้วก็ไปส่งให้กับสมาชิกนะครับ ก็วันนี้นะครับ ใครที่อยากจะเป็นตัวแทนนะครับ อยากเป็นตัวแทนจำหน่าย กาแฟนะครับ หรือเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของบริษัท We Success นะครับ ก็ ติดต่อหรือ inbox มาได้ นะครับ ที่ทางถ้าเป็นเพจ Facebook นะครับ ก็ชื่อเพจ We Coffee UD นะครับ หรือ อยากจะดูในส่วนของแผนรายได้ ค่าคอมมิชชั่นต่างๆนะครับ ว่ามันได้มายังไงนะครับผมนะครับ ก็ได้ทำอัพลงไว้ใน YouTube นะครับ ช่องชื่อช่อง YouTube นะครับ ก็ We Coffee UD Channel นะครับ ก็คือเข้าไปศึกษาดูได้นะครับ ยังไงก็ฝากนะครับเพื่อนๆนะครับ หรือท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับโมบายของเรานะครับ ยินดีนะครับ บริการจัดส่งสินค้าให้กับ ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในสายงานของผมหรือต่างสายงานหรือบุคคลทั่วไปนะครับ อยากจะ ดื่มผลิตภัณฑ์ก็มา ทัก inbox เข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ แพ็คสินค้าเรียบร้อยแล้ว พวกผมก็จะไปส่งแล้วนะครับ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ